ก็มีข่าวที่อาจจะส่งผลต่อภาพลักษณ์การท่องเที่ยวเช่นเดียวกัน วินจักรยานยนต์รับจ้างคนหนึ่งครับ รับนักท่องเที่ยวชาวมาเลไปส่งที่สภ.หาดใหญ่ แล้วก็นำกลับมาที่รถซึ่งถูกล็อกล้ออยู่ เรียกเขา ห้าร้อย บาทเลยครับ นี่คือเรื่องราวที่ถูกโพสต์ในสื่อสังคมออนไลน์นะครับ คนโพสต์เนี่ยก็คือนายสุภวิทย์มณีโชติสมาชิกสภาเทศบาลนครหาดใหญ่ระบุว่าหลังจากลงไปตรวจบริเวณสี่แยกชาววัง ถนนธรรมนูญวิถีกลางเมืองหาดใหญ่ ก็ได้รับการร้องเรียนจากนักท่องเที่ยวชาวมาเลคนหนึ่ง ที่ใช้บริการรถจักรยานยนต์รับจ้างหรือว่าวินมอเตอร์ไซค์นี่แหละครับ ไปเสียค่าปรับที่สภ.หาดใหญ่ เพราะจอดในที่ห้ามจอด แล้วปรากฏว่าถูกมอเตอร์ไซค์รับจ้างไปเก็บค่าโดยสารไปกลับเนี่ยห้าร้อยบาท จากปกติคือเขาคาดว่ามันไม่น่าจะเกินหนึ่งร้อยบาท และยังใช้วาจาข่มขู่ด้วยนะครับ ก็เลยนำเรื่องนี้มาโพสต์เตือนภัยแล้วก็ให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องเอาผิดกับคนขับรถคนนี้ ล่าสุดทางตำรวจตามตัวไปเจอแล้วนะครับ วินจักรยานยนต์คนนี้ ทราบชื่อคือนายนพคุณนุชม่วง อายุ ห้าสิบสอง ปีครับ คือเขาอ้างแบบนี้เขาบอกว่าตอนแรกไม่ได้เรียกเก็บค่าโดยสาร ห้าร้อย บาท
ครับ
แต่เป็นทิปที่นักท่องเที่ยวเต็มใจให้เขาเอง
อ๋อ
เขาอ้างแบบนี้นะครับ แต่พอเจ้าหน้าที่ถามย้ำแล้วก็บอกว่าพยานหลักฐานเนี่ยมันชัดเจน ถ้ายังไม่ยอมรับสารภาพจะถือว่าให้การเท็จ ท้ายที่สุดผู้ก่อเหตุยอมรับสารภาพนะครับ บอกว่าเรียกเก็บค่าโดยสาร ห้าร้อย บาทจริง นายนพคุณเนี่ยเล่าว่าขณะที่ออกไปขับรถจักรยานยนต์รับจ้าง ตอนนั้นไม่มีลูกค้าเลยครับ พอขับรถผ่านสี่แยกชาววังตาไวครับ มองเห็นรถเก๋งของนักท่องเที่ยวชาวมาเล
อืม
ป้ายทะเบียนมาเลถูกล็อกล้ออยู่ เพราะว่าจอดในที่ห้ามจอด
ครับ
ตนเองก็เลยไปจอดรถแล้วก็รอแถวนั้นแหละครับ เพราะคิดว่ายังไงนักท่องเที่ยวคนนี้ก็ต้องหารถเพื่อไปจ่ายค่าปรับที่สภ.หาดใหญ่
อืม
แล้วมันก็เป็นเช่นนั้นจริงๆ
ครับ
นักท่องเที่ยวเดินมาเขาก็เลยทำทีไปเสนอว่าเดี๋ยวพาไปส่งที่สภ.หาดใหญ่ แล้วเดี๋ยวจะนำกลับมาส่งด้วย
ค่ะ
อืม
ตนเองก็นำนักท่องเที่ยวไปส่งจริงๆนะครับ เสียค่าปรับเสร็จแล้ว ก็นำกลับมาส่งที่จุดเดิม เรียกค่าบริการ ห้าร้อย บาทอย่างที่เป็นข่าวนี้แหละครับ ส่วนสาเหตุว่าทำไมต้องเรียกค่าโดยสารแพงขนาดนั้น นายนพคุณเขาอ้างแบบนี้ บอกว่าตอนนั้นเขาร้อนเงินจริงๆ เพราะว่าต้องนำเงินไปจ่ายค่าซ่อมเครื่องซักผ้า ห้าร้อย บาทพอดีเลย ช่างเนี่ยทวงถามหลายครั้งแล้ว พร้อมยืนยันว่าไม่เคยทำแบบนี้มาก่อนในช่วงตลอด ยี่สิบเอ็ด ปีของการขับวินจักรยานยนต์รับจ้าง แล้วก็ขอโทษที่ทำให้ภาพลักษณ์การท่องเที่ยวของเมืองหาดใหญ่มันเสียไปด้วยนะครับ แต่แน่นอนนะครับว่าเรื่องนี้ก็ต้องถูกดำเนินคดีไปตำรวจเนี่ยแจ้งสองข้อหาคือเก็บค่าโดยสารเกินกว่าที่กฎหมายกำหนดปรับไม่เกิน ห้าพัน บาทแล้วก็ใช้รถโดยไม่ชำระภาษีประจำปีปรับไม่เกิน สองพัน บาทรวมสองข้อหา
อืม
เจ็ดพัน ไปแล้วนะครับ
ครับ
โอ้โห
นอกจากนั้นยังไม่หมดครับทางตำรวจเสนอเรื่องไปยังขนส่งจังหวัดเดี๋ยวจะให้พิจารณาพักใช้ใบอนุญาตขับขี่รถสาธารณะอีกด้วยครับ
อืม
คือต้องเอาแบบนี้
อืม
คือต้องบังคับใช้กฎหมายให้จริงจัง จะได้เข็ดหลาบไม่กล้าทำอีกนะคะ
ครับ
จริงๆเดือนที่แล้ว